สวัสดีครับผม วันนี้วันเสาร์วันที่ 30 ครับผม กรกฎาคมครับผม 2565 ครับผม วันนี้จะมาจับลูกนกครับผม สายสับอ่างหนุนอ่างครับผม ลูกของเจ้ารวยพันล้านครับผม บวกแม่ลูกสาวเจ้ากระดิ่งทองครับผม ชุดนี้เป็นชุดสายคุ้ยสายครับผม ครับ จะมาจับส่งอาจารย์ทางนครปฐมครับผม ครับ มาแล้วครับ ครับผม โอ้ ครับ นัมเบอร์ห่วงที่ 24 ครับผม ครับ หางเริ่มรัดใหม่ครับ ตอนนั้นหางมันหลุดครับผม นี่เริ่มออกมาแล้วครับผม ครับ สมบูรณ์ดีทุกตัวครับผม มีหัวตีนครับผม นี่แข้งแตกเลยครับผม ครับ อีกตัวครับผม อันนี้ห่วงที่ 23 ครับผม สวยครับ โยตีนครบครับผม ดีทุกอย่างครับผม นี่หน้าตาครับผม หางเริ่มออกเหมือนกันครับ ตอนนั้นหางหลุดครับผม ครับ สมบูรณ์ดีครับผม ปีกก็เริ่มออกเหมือนกันครับผม ครับ สายสับอ่างหนุนอ่างครับผม สายพัฒนาครับผม ครับ ลุ้นครับผม พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้จะเริ่มไขว้สายกันแล้วผม เอาพวกลูกๆมาไขว้สายกันแล้วครับผม เอาลูกของเจ้ากระดิ่งทองมาไขว้สายกับเจ้ามิตรสหาย เจ้ารวยพันล้าน แล้วก็เจ้าเพชรรุ่งเรืองครับ ต่อไปครับผม ครับ ช่วงนี้ผมพัฒนาอยู่นะครับผม ครับ ตอนนี้ถ้าจะมีก็มีแต่แค่ลูกเจ้ารวยพันล้านครับผม ที่ลงผสมอยู่ เจ้าเพชรรุ่งเรือง เจ้ากระดิ่งทองก็เอาขึ้นหมดครับผม เพราะว่าตัวเมียถ่ายขนครับผม ก็จะลงอีกทีหนึ่งก็น่าจะประมาณอีกสักประมาณเดือน น่าจะเดือน 10 ครับผม ครับ ฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ